เกตแล้ว
ลูกนอนอีนอนอีรอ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 ก่อนรอก่อนรอก่อนรอรอโฮทุกอย่างโฮทุกอย่างลูกเวทลูกเวท
ใจดีเฟนไปแล้ว
ในห้า
มันใจดีเฟนไปแล้ว
สามสองหนึ่งใหญ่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 เลยใหญ่
โอ้ย
ไม่กินสเปซแล้วสเปซแล้วสเปซ
ใหญ่
สเปซสเปซแล้วคิวบิวสเปซแล้วคิวบิวสเปซคิวบิวดับทูให้คิวกลางเลื่อนสเปซไว้รอรอรอคิวบิวคิวบิวคิวบิวไว้คิวบิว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 ไว้คิวบิวแล้วโฮคิวบิวแล้วโฮคิวบิวให้คิวฝั่งอีหน่อยสเปซเอาสเปซเอาไอ้โทสเปซเอาไอ้โทแต่ว่า
มันมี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 
รอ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 จับมาตรงชกไอ้เกตน่าจะเป็นตรงชกเราตัวเล็กตัวเล็กเวฟูเวฟูกิลิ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 คิวหน่อยคิวหน่อยคิวในชกคิวในชกดับทูดับทูรอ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 คิวบิวโฮเดินรออีมาทุกคนเดินรออีมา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 ลูกนอนอีดินอนอีดิไหนห้าเจ็ดเก้า
โดนเกียร์โดนเกียร์
สี่
เกียร์เกียร์
สามเดินมาก่อนสองหนึ่งตอนนี้เราชกก่อนชกกินชกกินชกกินชก เราก็กลับมา
โอ้ไม่ต้องมองมองบน
เหยียบเลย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 ปูปุ๊บปุ๊บปุ๊บเหยียบมาเหยียบมาเหยียบมาเรามาสวนเดินอีมาคนเดินอีมาเดินอีมาเก็บรูทด้วยไอ้บาเลเตอร์บาเลเตอร์รูทบาเลเตอร์รูทมาคำอีสมาคำอีสมาคำอีสคำอีสมาคำอีส ขับแบ็ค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 คิดวิวด้วยกันคิดวิวด้วยกันคิดวิวด้วยกันข้างในเราเฮงแล้วเฮงแล้วเฮงแล้วข้างในเรา ขับแบ็คนะอย่าอย่า
ตายแล้ว
ตาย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 
ไอ้บาเลเตอร์รูทไอ้โฮมาขับแบ็คโฮโฮเฮียโฮเฮียโฮโฮโฮ
จุ่ม
โฮโฮเลยครับพี่รับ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 ไปไปไป
ไม่มีหัว
โพชั่นโพชั่นโพชั่นคัมแบ็ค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 ไอโฮคัมแบ็คไอโฮคัมแบ็คไอโฮคิดวิวไซคิดวิวคิดวิวเราคิดวิวเรา โฮไว้โฮไว้โฮโฮโฮลูกบาเลเตอร์ลูกบาเลเตอร์ลูกบาเลเตอร์ลูกไป โฮโฮโฮคัมเวสคัมเวสคัมเวส
เคลียร์มอนให้ได้ไหม
รอบ้านหน่อยไซเลนต้องคิดวิวคิดวิวอากาศคิดวิวอากาศ
เคลียร์มอนทางเว
วีเคาน์เตอร์วีเคาน์เตอร์เบียร์นี่โอเคแคฟูแคฟู
โอ้โหมันเดินมันหลุดแบบ
วีเคาน์เตอร์วีเคาน์เตอร์โฮโฮโฮคิดวิวไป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 
ช่วยเคลียร์
ไซรี่ลองไซรี่ลอง
มันมันโรซี่แตะมันโรซี่แตะ
มันแตกมันแตกพี่
คิดวิวกาดไปก่อนคิดวิวกาดมันลุกอยู่มันลุกอยู่เหรอเคาน์เตอร์นะระวังนะระวังโกเกตโกเลมตัวนั้นป่ะระวังโกเลมระวังโกเลม
คุณพิโนรับเห็ด
โฮโฮไว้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  ไปบนกำแพง
ไอ้อีสองนาทีโอซีเขาเริ่มแตกแล้ว
รอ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 
เรา
จะฮิตอีชาโร่รอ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  เอาอีตรงชงในห้าสี่สามสองหนึ่งเคาน์เตอร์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 
สวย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 
โฮแล้ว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 โฮคิดวิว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 
มันเกียร์
คิดวิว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 โฮ
จากการ
โฮอย่างนี้โฮคิดวิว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 สเปซนอนได้
มันจะพ้นออกมันจะพ้นออก
สเปซได้สเปซนอนได้สเปซเวสสเปซสเปซสเปซได้สเปซสเปซสเปซเสาได้สเปซสเปซเสาได้คิดวิวโฮโฮคิดวิวโฮคิดวิวโฮระวังแค่เฟกแค่เฟกไม่มีเกตไม่มีเกตแค่เฟกโฮโฮระวังเอเกตหน้าวันแฮนด์เมดเอเกตหน้าวันแฮนด์เมดรอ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 ฟังเสาไว้รอรอรอสเปซสเปซรอวีเคาน์เตอร์วีเคาน์เตอร์เราชนะได้เคาน์เตอร์นี้ชนะเลยเคาน์เตอร์นี้ชนะเลยรอมันลุกเสาอยู่มันลุกเสาอยู่ระวังขอยืนทางเสาหน่อยขอยืนทางเสาหน่อยสเปซสเปซรอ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 ลวกเฟกให้หน่อยลวกเฟกให้หน่อยสเปซสเปซสเปซรอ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 สเปซเคาน์เตอร์รอรอรอ
มันลงสักที
รอบรอบรอบลูกเสาเบียนี่มาลูกเสาในห้าสี่สามสองหนึ่งเสาเบียร์เบียร์เบียร์
โอ้ย
สเปซสเปซสเปซตับจูดี้ตับจูดี้ตับจูดี้สเปซเอาสเปซเอาสเปซเอา
เทสเท
สเปซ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 ไว้สเปซสเปซสเปซ
มันมาเกตแล้วนะ
สเปซสเปซแล้วโฮสเปซโฮสเปซโฮคิวติ้งใส่โฮโฮ
ตัวเราเข้าตัวเราที่มันหลุดอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยโอ้โห
เนี่ยโฮโฮโฮ
โหลดที่สองเอาหัวตี้มาหน่อยไม่
โฮไว้โฮโฮ
ค่ะ
โฮไว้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 ระวังโกเลมลองโกเลมลองโกเลมโฮโฮโฮเฮียมันมารู้ในเราคิดวิวไล่มันคิดวิวไล่มัน
ตามาดี
มันหาเสื้อผ้าใส่มันหาเสื้อผ้าใส่
โฮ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 
เสื้อแตก
โฮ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 เอาไปเก็บก่อนก็ได้ใครรู้แล้วโฮโฮไว้โฮไว้โฮโฮโฮไว้โฮไว้โฮไว้
มีกล่องดำแล้วลงตรง
โฮไว้โฮไว้โฮไว้โฮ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 
ตายรีบมาเติมแล้วไปเก็บ
ตายรีบมาเติมโยยิมยูไดดีเกียร์ฟาสแมนบิ๊กไฟวัตถุฟ้าโอ้โหโหโห
ใช่ครับ
กำลังไปกำลังไป
ไอ้น้ำน้ำน้ำถอยหลังโอซีหน่อยน้ำโอสั่งโทรีหน่อยเดี๋ยวข้าเคลียร์คอลเลอร์มันน้ำถอยหลังโอซีหน่อย
หกห้า
ไอ้ว่าลูกสวีทไอ้ว่าลูกสวีทหน่อยต้องอิดป้ายโอ้พี่ดูมาคอลเลอร์ข้าคอลเลอร์ข้าคอลเลอร์
ไอ้
กลับมากลับมาไม่แตกโอซีไม่แตกกลับมากลับมาโอซี
โอ้ย
โดนดีเกิน
แต่เพื่อนเพื่อนเพื่อนมัน
มาโฮโฮเฮ้ยคิวคิเมตคิเมตตัวนี้หน่อยคิเมตตัวนี้หน่อย
ไอ้ผมเดี๋ยวของให้ใครได้มั่งวันนี้
ไอ้เหี้ยมันมาเติมเรื่อยๆ
เอาไปเก็บดีก็เอาไปเก็บเร็วๆเอารู้ไปเก็บแล้วรีบมา
เรื่อยๆเลย
มาเรื่อยๆเลยรอโฮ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 คิดวิวอินไซด์คิดวิวเอ้ยคิดวิว
ทำไมเหี้ยเบียดมัน
คิดวิวไปคิดวิวไปข้ามเอ็นตายยัง
มันไม่ลงมาเลย
นี่เราเท่าไหร่นี่เราแปดยี่สองไอ้สัตว์โฮโฮโฮ
ตอนนี้อยู่ไอแลนด์แล้วฮิลเลอร์เติมหนึ่งคน
โอเคโอเคโฮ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 คิดวิวคิดวิวลุกอีสานลุกลุกเสาอีโอเวอร์เดอะวอลนะเสาอีโอเวอร์เดอะห้าสี่สามสองโอเวอร์เดอะวอลโอเวอร์เดอะวอลโอเวอร์เดอะวอลตาย
อะไรวะน่ะไอ้เหี้ยยังไม่ได้ทำไอ้เหี้ยเลยยังหาแอบไม่เจอเลย
ใครจะขึ้นไปเก็บรูทเฮียขึ้นไปเก็บรูททีโฮโฮ
อย่าอย่าเอ็นเกอย่างนี้สิเก็บไม่ได้
ไอ้เหี้ยเรียบเบรกกูลงทีก็ตายหาหมดเลย
โฮโฮโฮโอ้ยโอ้ย
เรียบเบรกดอกเดียวตายหาหมดไอ้เหี้ย
ดีเวสกูดาวมาบอลบอกโฮ้ยแกฟูกูเลยแกฟูกูเลยครับกิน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 
รีเบรกไปแล้วรีเบรกไปแล้ว
สเต็ปอัพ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 ลูกเสาอีต้องชกเดินมาเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเดิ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 นเข้า
โปรชั่นเดินเข้าไปเลย
เดินมาค่อยๆเดินมา
เดินเข้าไป
ลูกเสาเสาเดินมาก่อนเดินมาก่อนลูกเสาลูกเสาในห้าเดินสเต็ปอัพสี่สามสองหนึ่งออนมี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 
โอ้ย
ถอยแล้วสเปซเอาสเปซเอาแล้วขึ้นมาสเปซเอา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 ฮีเลอร์ฮิวจากข้างล่างขึ้นบนทางเดอะวอลเวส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 ก่อนกำแพงซ้ายทางเดอะวอลเวสทางเดอะวอลเวส
มันสเปซมันสเปซหมดแล้ว
สเปซสเปซทางเดอะวอลไว้ทางเดอะวอลไว้ฮีเลอร์โอเดอะวอล
ใจเกตมันใจเกตมันใจเกตมันใจเกตระวัง
กิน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 แล้วใครเอาคิวไปยิงกำแพงใครเอาคิวไปยิงกำแพงคิวทำไมไม่ยืนยิงกำแพงสเปซเอาออเดอร์เกตสเปซเอาเดอะเวสทักเดอะวอลทักเดอะวอลสเปซเอาทักเดอะวอลสเปซเอาเกาะกำแพงไว้เกาะกำแพงไว้ฮีเลอร์ฮิวขึ้นมาฮีเลอร์ฮิวขึ้นมาเกาะกำแพงไว้คิวเราคิวเราคิวเราไอเกตถัดไปคิวแทงให้เรานะรอคิวบิวคิวบิวคิวบิว คิวบิวคิวบิวลุกในเราในเราในเราในห้าแล้วก่อนสี่ยังสามสองหนึ่งในเรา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  แล้วสเปซแล้วสเปซแล้วสเปซคอเลอร์มันจะตายคอเลอร์มันจะตายแล้วบอลแล้วสเปซสเปซไว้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 ใครเลื่อนเต็มไปขวาใครเอาเลื่อนก่อนรับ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 ฮิวโอเวอร์เดอะวอลมาฮิวโอเวอร์เดอะวอลมารอรอรอฮิลเลอร์ลงไปฮิวข้างล่างขึ้นมาข้างบนฮิลเลอร์ลงไปฮิวข้างล่างขึ้นมาข้างบนแล้วรอรอฮิววิวฮิววิวฮิววิวโฮฮิววิวสเปซเอาหน่อยสเปซเอาหน่อยสเปซสเปซทำเวสเปซทำ
ตรงโจ๊ก
สเปซหน่อยสเปซได้สเปซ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 เดี๋ยวฮิลเลอร์ฮิวไม่ทันสเปซไว้
ตรงเตาก็มี
สเปซไว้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 
เอ้ยเรียเบรกไปแล้วเรียเบรกไปแล้ว
ผมจะเฮกคอลเลอร์มันผมจะเฮกคอลเลอร์มันรอนะรอนะดูตรงคอลเลอร์มันนะคิวบิวไปมันเฮกผมมันเฮกผมไม่เป็นไรสเปซยายายาสเปซสเปซหน่อยสเปซหน่อยสเปซหน่อยรอรอรอสเปซไว้ขอฮิวทางเวทหน่อยขอฮิวทางเวทหน่อยเฮ้ยฮีเลอร์ไอ้ใครจะเอาฮิวเกาะกำแพงดิเดี๋ยวไม่ได้ฮิวรับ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 
โอ้ตาย
โดนเคาน์เตอร์